พามาชมต้นดีปลีปลูกในญี่ปุ่นนะคะ นี่ ออกดอกเยอะมาก ต้นดีปลีนะทุกคนนี่ รู้สึกว่าจะมีลูกสุกแล้วนะ ไม่รู้อยู่ไหน เห็นแวบๆเมื่อกี้ ไปไหนละ เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่เห็นไหม นี่ เริ่มแดงแล้วทุกคนนู่น เริ่มเป็นสีแดงแล้ว แค่นี้ก็ตำใส่มะละกอ รอมะละกอก่อน ชอบตำใส่มะละกอนะ อย่างอื่นไม่รู้ว่าเขาไปทำเมนูอะไรบ้าง แต่ว่าแถวบ้านนี่เขาจะตำใส่มะละกอจะชอบมาก ออกเผ็ดๆนะ เผ็ดๆหอมๆ ซื้อมาปลูกเมื่อปีที่แล้วนี่ขึ้นไปถึงนู่นแล้ว ต้นหมากสะดีปีแถวบ้านเรียกนะคะ ภาษาไทยจะเรียกว่าดีปลี ดีปลีหอมๆ ผ่านหนาวมาได้หนึ่งหนาว หน้าหนาวก็ยกเข้าบ้านค่ะ นี่ อันนี้เป็นดีปลีมาจากเกาะโอกินาวานะคะ สั่งมาจากโอกินาวา ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีปลูกเหมือนกันนะคะ โซนทางใต้ๆอ่ะที่อากาศแบบมันอุ่นๆหน่อยอ่ะ อย่างเช่นพวกเกาะโซนโอกินาวานะคะ เขาก็จะมีปลูกเหมือนกัน เหมือนกันกับบ้านเราเลย มีกระถงกระถิน มีต้นดีปลี มีพริกไทยนะคะ ชมพู่ ขนุนอย่างเงี้ยเขาก็ปลูกได้เหมือนกันเลยกับเมืองไทยนะคะ ที่ญี่ปุ่นอะแต่ว่ามันจะอยู่โซนแบบโซนทางใต้ โซนอากาศอุ่นๆหน่อย ถ้าแถวโซนที่แอดมินอยู่นะคะ จะอยู่ทางคันโตเนาะก็อากาศจะหนาวมีหิมะตกบ้างเนี่ย เราจะต้องยกเขาเข้าบ้านเอาไว้ในห้องอุ่นๆนะคะ มันถึงจะรอดนะ พอหน้าร้อนก็เอาออกมาไว้ข้างนอก นี่ตำไปแล้วรอบนึงเก็บตำนะคะ เก็บต้นดีลูกเนี่ยลูกดีปลีเขาเนี่ยไปตำก็อร่อยมาก แต่ช่วงนี้มะละกอยังไม่ค่อยออกนะ เดี๋ยวรออีกสักพักมะละกอออกมะละกอถูกๆออกแล้วเราก็จะเก็บไปตำใส่มะละกอเลยนะคะ รุ่นนี้ก็น่าจะพอดี แก่พอที่จะได้ตำแล้วนะคะ ถ้าไม่มีลูกแดงก็เอาลูกเขียวก็ได้นะ ก็รสชาติเหมือนกันนะคะ เผ็ดเหมือนกันเลย กับลูกแก่ๆ น่าจะได้ตำหลายรอบอยู่พอหายคิดถึงบ้านนะคะ ถ้ากลับไทยทีไรนี่ต้องตำตลอด ตำทุกวันนะคะ เพราะว่าที่หน้าบ้านนี่จะมีต้นดีปลีอยู่หน้าบ้านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็พามาชมต้นดีปลีปลูกในญี่ปุ่นเนาะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถปลูกได้นะคะ ในญี่ปุ่น คนที่อยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็อยากปลูกต้นดีปลีนะคะ